ไปดูการสร้างความมั่นใจนะคะให้กับนางสาวไทยปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก อย่างกานต์ ชนนิกานต์กันนะคะคุณผู้ชมที่ก็ได้มีพิธีการทำบายศรีสู่ขวัญนะคะผูกข้อไม้ข้อมือค่ะก่อนที่จะส่งเธอเนี่ยไปเป็นตัวแทนสาวไทยนะคะชิงมง Miss Global สองพันยี่สิบสาม ในช่วงต้นปีหน้าแล้วล่ะค่ะ เพื่อสร้างขวัญและกำลังใจให้กับกานต์ ชนนิกานต์นางสาวไทยปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะที่จะไปปฏิบัติหน้าที่ในฐานะ Miss Global Thailand สองพันยี่สิบสาม นำพลังท้องถิ่นไทยสู่สากลเป็นตัวแทนประเทศไทยเข้าร่วมการประกวด Miss Global สองพันยี่สิบสาม ร่วมกับตัวแทนสาวงามกว่า เจ็ดสิบ ประเทศทั่วโลกในช่วงระหว่างวันที่ สองถึงสิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ประเทศกัมพูชาและประเทศเวียดนามค่ะโดยภายในงานนะคะก็จะมีกิจกรรมบายศรีสู่ขวัญแล้วก็ผูกข้อไม้ข้อมือให้พรแบบฉบับสาวล้านนาโดยมีแม่ปุ้ยปิยาพรค่ะผู้ถือลิขสิทธิ์กับคุณพิพัฒน์พลพิบูลนันท์ผู้จัดการทั่วไปคุ้มขันโตกเชียงใหม่และศูนย์ประชุมนานาชาติคุ้มคำก็ได้ให้การต้อนรับอย่างอบอุ่นเลยทีเดียวค่ะ